สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดูถั่วงอกนะครับที่ มาจากเมล็ดถั่วไทยแล้วก็มาจากเมล็ดถั่วพม่านะครับซึ่งเมื่อสองวันที่แล้วนะครับลูกน้องผมเขาได้ล้างไว้นะครับคือโรงงานผมเนี่ยมันจะมีทั้งถั่วไทยและพม่าที่ผลิตอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อ ดูเมล็ดเรื่อยๆนะครับดูอัตราการงอกดูข้อเปรียบเทียบนะครับซึ่งเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยลูกน้องผมล้างแล้วก็แยกใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลไว้ในตู้เย็นนะครับเดี๋ยวไปงัดออกมาดูกันนะครับแล้วก็จะดูกันว่ามันเปรียบเทียบดูกันนะครับว่าเหมือนหรือต่างยังไงเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูนะครับผมโอเคนะครับฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยนะครับจะเป็นถั่วถั่วงอกนะครับที่ทำจากถั่วของพม่านะนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นถั่วไทยนะครับมาจากเมล็ดถั่วไทยนะสังเกตเห็นไหมอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผมเก็บไว้นะนะครับถั่วไทยก็จะมีหินมีดินปนนิดหน่อยนะแต่จะเป็นของพม่าเนี่ยจะสะอาดมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองมา เปิดตัวนะครับเปิดถุงของเมล็ดถั่วให้ดูเห็นไหมฮะไอ้น้ำยังติดอยู่เลยนะครับอันนี้ผมไปงัดออกมาจากตู้เย็นของลูกน้องนะครับซึ่งพอดีบอกให้เขาเนี่ยเก็บไว้เป็นตัวอย่างให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกคนได้ดูนะครับผมโอเค อ่านะครับโอเคนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นถั่วพม่านะฮะตอนนี้เราได้แกะถุงออกไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวดูนะครับ ตัวถั่วงอกนะครับอันนี้เป็นถั่วถั่วงอกของเมล็ดถั่วพม่านะครับ อันนี้เป็นถั่วงอกของเมล็ดถั่วไทยสังเกตได้ว่าจริงๆขนาดมันก็ไม่ไม่ได้ต่างกันนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าไซส์เมล็ดเนี่ยมันเท่ากันเห็นไหมครับ จริงๆนะมันขึ้นอยู่กับระบบน้ำกับตัวฮอร์โมนแล้วด้วยซึ่งอย่าลืมนะฮะว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถั่วงอกนะครับผมแช่แล้วน่าจะประมาณสองวันนะนะฮะนี่นะครับ สองวันนะครับอาจจะมีเขียวๆบ้างแต่ก็ยังกรอบอยู่เห็นไหมพอเราแช่ตู้เย็นไว้เห็นไหม นะครับยังเหลืองยัง ยังเหลืองออกเขียวนิดหน่อยนะครับยังใช้ได้นะครับความกรอบยังโอเคเห็นไหมฮะอยู่ที่กระบวนการของเราด้วยนะครับ นะครับถ้าเมล็ดดีเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งทีนี้ อ่ะ นะครับเมล็ดถั่วไทยเหมือนที่ผมเคยรีวิวนะฮะเนี่ยมันอาจจะมีเม็ดที่ไม่สมบูรณ์ปนบ้างนะครับเม็ดหินปนบ้างซึ่งตอนนั้นอัตราการงอกที่ผมทำได้เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งต่อเจ็ดกว่าๆนะครับ ตัวเนี้ยหนึ่งต่อสิบแน่นอนนะครับถ้าใครทำเป็นถังสองร้อยลิตรนะถ้าเป็นกระบะก็อยู่ประมาณ เก้าจุดห้า นะที่ผมทำได้นะครับบางคนก็ได้สิบนะครับขึ้นอยู่กับน้ำอากาศชนิดของน้ำชนิดของฮอร์โมนด้วยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยลองเลือกดูว่าอยากใช้เป็นเมล็ดตัวไหนดีแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ใครที่เพิ่งเริ่มทำถั่วงอกเนี่ยควรจะเป็นเม็ดพม่านะครับมันใช้ง่ายนะครับแต่ถ้าระบบของใครดีเนี่ยเป็นโรงใหญ่อยู่แล้วนะฮะระบบน้ำทิ้งทำน้ำบาดาลเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยครับราคาถูกแต่ตอนนี้อัตราการงอกมันยังไม่ค่อยได้ถ้าเราเทียบแล้วเนี่ยนะครับตัวพม่าเนี่ยจะคุ้มค่ากว่านะครับเห็นไหมฮะถั่วพม่าเนี่ย ไม่มีดินไม่มีหินปนเม็ดสะอาดนะครับไม่มีฝุ่นนะครับฝุ่นน้อยมาก น้อยมาก นะครับปึ๊บมานี่ดูเห็นไหม เป็นตัวเกรดดีสุดนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ผมก็เชียร์ตัวนี้แหละแต่ส่วนตัวผมก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะฮะ ประหยัดดีนะครับผม โอเคลองดูครับ